เรื่องหลอนในโรงเรียน ไอ้ตาแดง ที่วัดป่าด้านหลังหมู่บ้านวังน้ำทิพย์ เล่ากันว่ามีคนเห็นไอ้ตาแดงกันมาหลายรุ่น มันกลายเป็นเรื่องเล่าขานติดปากทั้งเด็กเล็กและผู้ใหญ่ ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของมัน ว่ากันว่าที่วัดป่ามักมีดวงตาสีแดงวาว ซุ่มซ่อนอยู่ตามหลืบมุมที่คาดไม่ถึง ท่านภารดรเลือกมาบวชที่วัดป่า แทนที่จะเลือกบวชวัดในหมู่บ้านหรือตัวอำเภอ เพราะต้องการจะศึกษาพระธรรมและปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ที่วัดป่าไม่มีทั้งประปาไฟฟ้า และห่างจากตัวหมู่บ้านชุมชนราว สามถึงสี่ กิโลเมตร เวลาจะออกไปเดินบิณฑบาตจึงต้องเผื่อเวลาออกไปแต่เช้ามืด และกว่าจะกลับถึงวัดก็ล่วงเข้าสายแก่ๆ มื้อเช้ากับมื้อเพลจึงรวมเข้าเป็นมื้อเดียวกันไปโดยปริยาย เวลาจะเดินออกไปก็ต้องเดินตามคันนา ลัดทุ่งนากว้างสุดสายตา และบางช่วงตอนก็ต้องฝ่าป่าละเมาะไปตามทางเดินเล็กๆ ที่แทบมองไม่เห็นรอย แต่นั่นก็เป็นปัจจัยที่เหมาะยิ่งต่อการเจริญสติภาวนาในระหว่างเดินทาง จะหนักหน่อยก็วันที่ฟ้าฝนไม่เป็นใจ ฝนตกกระหน่ำคันนาเหลวลื่น ประกอบกับลมแรงทำให้ทรงตัวลำบาก น้ำหนักของบาตรและชุดสบงจีวรที่หนาหนักรุ่มร่าม เมื่อเปียกฝนแล้วยิ่งสร้างความลำบากมากขึ้นไปอีก หลวงพี่ภราดรในขณะนั้น มักไปไหนมาไหนคนเดียว เนื่องจากหลวงตาที่ประจำอยู่วัดป่าชราภาพมากแล้ว และร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง เดินเหินลำบาก จึงต้องอยู่ประจำวัดเสมอ แต่ในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อน มีเด็กน้อยอายุราวแปดขวบคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกหลานบ้านวังน้ำทิพย์ ได้มาขอบวชเป็นสามเณรเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยอยู่กับหลวงพี่และติดหลวงพี่แจ
หลวงพี่ครับ ที่โรงเรียนเค้าว่า ที่วัดป่ามีไอ้ตาแดง มีจริงมั้ยครับ
เณรน้อยกระซิบกระซาบในยามค่ำโพล้เพล้ของวันหนึ่ง พลางกวาดสายตาไปรอบๆอย่างระแวดระวัง หลังทำวัดเย็นหลวงตาก็ขึ้นจำวัด บริเวณวัดยิ่งเงียบสงัดชวนให้คิดไปต่างๆนานา หลวงพี่ลดหนังสือธรรมะลง ชำเลืองสีหน้าตื่นๆของเณรน้อย แล้วซ่อนยิ้มไว้ในหน้า มันเป็นยังไงล่ะ ไอ้ตาแดงที่ว่า หลวงพี่จะได้ตอบถูก เณรน้อยขยับเข้ามาใกล้อีกนิด กลืนน้ำลายลงคอแล้วว่า
เขาว่ามันมี ตาสีแดงฉ่ำ ประกายแวบๆ เหมือนตาแมวตอนกลางคืน ตัวเป็นขนๆ ดำยาวลุ่มล่าม เหมือนคางยักษ์ ชอบแอบมองดูตามพุ่ม ชุม มุมมืดๆ ตามหลังต้นไม้หลังเสา หลวงพี่เคยเห็นไหมครับ
หลวงพี่ภราดรส่ายหน้า มีหรือเปล่าไม่รู้ แต่หลวงพี่ไม่เคยเห็น เณรอย่ากลัวไปเลย อ่านหนังสือธรรมะต่อเถอะ ว่าพลางเร่งไฟจากตะเกียง เจ้าพายุให้แรงขึ้นอีกหน่อย เพื่อต่อสู้กับความมืดที่เยื้องย่างเข้ามาอย่างรวดเร็วในคืนนั้น คืนนั้น เณรน้อยนอนด้วยความกระสับกระส่ายไม่เป็นสุข ใจกระหวัดคิดถึงแต่เรื่องเล่าน่ากลัวนั้น จนถึงเช้า หลวงพี่ภราดรตื่นขึ้นมาก็เห็นเณรน้อยนอนหลับคุดคู้ แนบตัว แนบอยู่ข้างตัวเหมือนเด็กเล็กที่ซุกอยู่กับแม่ เช้าวันนั้นหลวงพี่ฝากเณรน้อยไว้กับหลวงตา เพราะมีกิจนิมนต์ต้องเข้าไปในหมู่บ้าน กว่าจะเสร็จธุระ กว่าคุณโยมจะพาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ผุๆแล่นคึกคึกมาถึงวัดป่า ก็ใกล้ค่ำเข้าไปแล้ว เมื่อหลวงพี่ภราดรมาถึงวัด ล่ำลาคุณโยมตามธรรมเนียมแล้ว ก็เดินขึ้นไปยังกุฏิหลวงตา เรียนรายงานท่านถึงภารกิจที่ไปทำ หลังจากนั้นดูความเรียบร้อยอื่นๆก่อนลากลับกุฏิตัวเอง เมื่อขึ้นถึงบนกุฏิก็ต้องตกใจ เมื่อพบเณรน้อยนอนคลุมโปงร้องครางฮือฮือตัวสั่นอยู่บนนั้น หลวงพี่รีบเข้าไปดู เห็นเณรน้อยเหงื่อแตกท่วมตัวน้ำตาหน้าแดงก่ำ ตาบวมตัวร้อนจี๋ ก็รีบผลัดจีวรของเณรออก แล้วตักน้ำใส่ขัน เอาผ้าขนหนูชุบน้ำเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ เมื่อเช้าก่อนออกไปยังเห็นดีๆอยู่แท้ๆ หลวงพี่พูดพึมพำ เณรน้อยลืมตาขึ้นดูหลวงพี่ แล้วเกาะแขนไว้แน่น
หลวงพี่หลวงพี่มาแล้ว ช่วยช่วยด้วยครับ ไอ้ตาแดงมันไอ้ตาแดงไอ้ไอ้ตาแดงมันจะฆ่าผม
เณรน้อยร้องไห้สะอึกสะอื้น ท่านภราดรส่ายหน้า ลูบหัวปลอบใจเณร ไม่มีหรอกเณร ไม่มีไอ้ตาแดงหรอก เณรเป็นไข้ พิษไข้ทำให้เณรเห็นสิ่งที่น่ากลัว เดี๋ยวพอไข้มันหายไป หลวงพี่อยู่นี่กับเณรแล้ว ไม่ต้องกลัวนะ เณรน้อยสะอื้น ฟ้องต่อแทบไม่เป็นคำ
ตอนผมจะไปอาบน้ำที่ห้วย มันก็โผล่มาตามผมมันก็โผล่ตามมาที่พุ่มไม้ข้างลำห้วย ผมตกตกใจแทบตกน้ำ ตอนผมจะขึ้นไปเก็บมะขามที่ท้ายวัดยังไม่เท่าไหร่ ผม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 ก็ขึ้นขึ้นบนขบขบไม้ ขึ้นไปบนขบไม้ ผมตก มันก็ขึ้นมาบนขบไม้ ผมตกก้น ผมตกก้นกระแทกพื้น มันจะฆ่าผมกับหลวงพี่ หลวงพี่
สามเณรน้อยเล่าแทบไม่เป็นคำ แต่ก็ยังพอฟังออก หลวงพี่ภราดรฟังหูไว้หู อาจเป็นได้ที่ตาเณรเห็นอย่างนั้นจริง แต่ก็อาจเป็นได้เช่นกันว่า ที่เห็นนั้นอาจเพราะความกลัวถึงขีดสุดที่สร้างภาพขึ้น หรือเพราะพิษไข้ที่อาจสุมอยู่แต่กลางวัน แต่ถึงเวลานี้ก็ได้แต่ปลอบโยนให้เณรน้อยคลายใจ คลายความกลัว แล้วค่อยๆหลับไป ราวสามทุ่ม ขณะที่เณรน้อยหลับสนิท ท่านภราดรเร่งตะเกียงเจ้าพายุให้สว่างขึ้นอีกนิด แล้วเอื้อมหยิบหนังสือธรรมะอีกเล่มที่วางอยู่ใกล้ตัว ฉับพลันนั้น หางตาจับสังเกตได้ถึงแสงประหลาดบางอย่างที่ปรากฏขึ้นห่างไปไม่ไกลนัก จึงเงยหน้าขึ้นดู แล้วหลวงพี่ภราดรก็ได้พบกับสิ่งที่ทำให้เย็นวาบไปทั้งหลัง ขนลุกกรูเกลียวขึ้นมาตลอดทั้งตัว ที่ต้นเสากลางกุฏิห่างตัวเพียงไม่ถึงสี่เมตร ปรากฏเป็นดวงตาสีแดงส่องแสงแวววาวคู่หนึ่ง ลอยเด่นอยู่ในระดับความสูงของคนยืน องศาของมันดูเหมือนเจ้าของดวงตาสีแดงวาวนั้นกำลังแอบอยู่หลังต้นเสา และจ้องมองมาที่ท่านภราดรและเณรน้อยเขม็ง หลวงพี่ภราดรระงับความตื่นตระหนกของตน รีบหลับตาทำสมาธิและแผ่เมตตาให้แก่เจ้าของดวงตาสีแดงคู่นั้น ในใจนึกว่าคงเป็นวิญญาณพเนจรที่มาขอส่วนบุญเช่นที่เคยได้ยินได้ฟังมามากมาย แต่เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งก็ใจร่วงวูบ ดวงตาคู่เดิมยังจ้องเขม็งมาจากที่เดิมมุมเดิม ไม่ขยับย้ายหนีไปไหน แต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะขยับใกล้เข้ามาเช่นกัน ทำไมน้อ ในเมื่ออุทิศส่วนกุศลให้แล้วก็ยังไม่ไป แสดงว่าต้องมีสิ่งอื่นใดที่เขาต้องการ หลวงพี่คิดในใจดังนั้น และแล้วก็แวบนึกถึงคำของเณรน้อย ที่เล่าว่าเห็นไอ้ตาแดงที่ริมห้วยขณะจะลงอาบน้ำ และเห็นที่คบไม้ขณะที่เณรกำลังจะขึ้นไปเก็บมะขาม นึกได้ดังนั้น จิตใจที่กำลังตื่นตระหนกและสงสัยของหลวงพี่ก็คลายลงมาก เปลี่ยนเป็นความเมตตาท่วมท้น หลับตาอธิษฐานจิตพูดขึ้นในใจว่า ไอ้ตาแดงเอ้ย เอ็งเป็นใครหลวงพี่ไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าเอ็งมาให้เห็นเพราะเป็นห่วงเณรน้อยใช่หรือไม่ เอ็งคงห่วงกลัวเณรจะตกน้ำตกต้นไม้ เป็นอันตราย แล้วตอนนี้เอ็งก็คงห่วงที่เณรไม่สบาย ขอบใจเอ็งมากนะไอ้ตาแดง น้ำใจเอ็งน่าชื่นชม ต่อไปนี้หลวงพี่จะดูแลเณรน้อยให้ปลอดภัยเอง เอ็งไม่ต้องห่วงหรอกนะ เมื่อพูดจบเท่านั้นแล้วก็ลืมตาขึ้นอีกที ดวงตาสีแดงสว่างโพลงนั้นก็หายไปแล้วไม่มีอยู่ที่ไหนอีก หลังเณรน้อยฟื้นไข้ ท่านภราดรก็ให้เณรน้อยอธิษฐานจิต อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าของดวงตาสีแดงคู่นั้น เป็นการขอบคุณที่มาคอยดูแลห่วงใย หลังจากนั้น ไอ้ตาแดงก็ไม่มาปรากฏให้เณรน้อยหรือใครๆในวัดเห็นอีก หลังจากนั้นอีกนานจะมีใครได้พบเห็นไอ้ตาแดงอีกหรือไม่ ท่านภราดรก็ไม่อาจรู้ได้ เพราะสึกมานานมากแล้ว และกระทั่งบัดนี้ก็ยังไม่รู้ที่มาที่ไปของมัน แต่ก็ยังคงได้แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ไอ้ตาแดงที่ท่านเคยได้เห็นนั้นอยู่อย่างสม่ำเสมอเรื่อยมา
พยายามเงียบ